สวัสดีครับ พบกันอีกทีนะครับกับผมเสือจากช่องเสือไรเดอร์นะครับ วันนี้เราก็จะ มาแก้ไขนะครับ เรื่องระบบไฟนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันคือไฟอะไรนะครับอ่ะอันนี้คือชุดรีเลย์นะครับ ชุดรีเลย์ ก็ มีการต่อไว้บ้างแล้วเล็กน้อยนะครับ ที่ทำเพิ่มเติมนะครับ มันเป็นชุดสำเร็จนะครับ เป็นชุดคิด ก็เอ่อ น่าจะอยู่จำไม่ได้ว่าซื้อมาเท่าไหร่สองร้อยได้มั้งนะครับ คือเขาวายมาเรียกให้เรียบร้อยแล้วประมาณนึง แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยใครใครมีความรู้ใครต่อเป็นใครมีสายไฟมีอุปกรณ์มีหัวเข้าเข้าหัวอะไรเงี้ย ก็คือซื้อเองไม่กี่บาทชุดเนี้ย ระบบไฟที่ว่าก็คือไฟสปอตไลท์นั่นเองนะครับ ตัดหมอกแล้วแล้วแต่คนจะเรียกอะนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี หน้าตาประมาณนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เน้นแสงกระจายนะครับ แสงกระจายไม่ใช่พุ่งไกลนะ เน้นแสงกว้าง ส่องออกมาประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับ ความเข้มที่เราจะเห็นด้วยตาแบบชัดๆเลยคือ ห้าสิบ เมตร นะครับ จากนั้นก็ได้ประมาณถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ที่แสงจะไปได้ นะครับ แต่ก็อาจจะไม่ได้ชัดอะไรมาก ไม่เข้มอะไรมาก นะครับ ตัวนี้เนี่ยกำลังวัตต์ที่เขาโม้ไว้นะครับ ก็คือ หกสิบ วัตต์ นะครับ กำลังวัตต์ ที่เขาโม้ไว้คือ หกสิบ วัตต์ นะครับ แต่ว่ากินกระแสจริงอ่ะ มันไม่ถึง ไม่ถึง หกสิบ นะครับ เพราะมันเป็น แอล อี ดี ครับ แต่ว่าค่าความสว่างที่เขาแบบว่าเรียกว่ากี่วัตต์กี่วัตต์เขาบอกว่า หกสิบ แต่ลูเมนเนี่ยผมคิดว่า ต้องหาเครื่องมาวัดอีกทีหนึ่ง เพราะเราจะเชื่อ ที่เขาโพสต์ก็คงจะไม่ได้นะ เพราะเดี๋ยวนี้มันมีหลายแบบหลายคุณภาพหลายราคานะครับเนี่ย ตอนนี้คือสองดวงนะครับ ใช้สองดวงเลย อืม แล้วก็ไฟไฟหลักหรือไฟเมนเนี่ยก็เป็นหลอด แอล อี ดี เช่นกัน อันนี้เป็น แอล อี ดี แบบความเข้มสูงนะครับ ลูเมนสูงมาก นะครับ แล้วก็ไม่มี cut off นะครับ แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ทำหน้าที่คล้ายๆ cut off แหละ เขาแบ่งบนล่างครับ แต่ว่าก็ยังฟุ้งอยู่นิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ถึงก็ไม่ถึงกับมากนัก ให้แสงมุมกว้างนะครับ ประมาณนี้ แอล อี ดี ก็เกือบเกือบทั้งคัน นะครับ ตอนแรกเนี่ยก็คือทั้งคันแล้ว ไฟเลี้ยวไฟหรี่อะไรก็คือ แอล อี ดี หมด พอดีว่าไฟท้ายอ่ะ ตอนแรกมันเป็นหลอด แอล อี ดี นี้นะครับ นี่คือหลอดไฟเบรกนะครับ ขั้วบิดนะครับ คอนแทคสองหน้า ตรงรุ่นนะครับ ก็คือใส่ได้เลย ใส่กันได้เลย เสียนะครับ น่าจะตัวบอร์ดเสียนะครับ เพราะว่าลอง วัดดูแล้วเนี่ยไฟไม่เข้าเลยนะครับ ไม่ว่าจะขั้วไหนก็แล้วแต่ ก็ใส่มาเป็นหลอดฮอลโลเจนหรือหลอดไส้เหมือนเดิมนะครับสำหรับไฟท้ายไฟหลักที่เหลือก็เป็น แอล อี ดี ตอนแรกก็คือเรียกว่า Full แอล อี ดี แล้วแหละ ส่วนคนที่ถามว่ามันสว่างแค่ไหนนะก็สว่างกว่าหลอดไส้ เยอะนะครับแล้วก็ผมเลือกเป็นตัวนี้เพราะว่าเขาให้แสงรอบตัวเนาะ ที่มีขายตามร้านอะไรเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็น เหมือนอ่าชิปเดียวนะครับแล้วก็มีตัวคล้ายๆอ่าเขาเรียกอะไรโปรเจคเตอร์นะครับหรือว่าเลนส์นูนเนี่ย ทำหน้าที่ ขับ ขับให้แสงมันออกมาเยอะนะครับแต่ว่ามันก็พุ่งมาด้านเดียวคือด้านหน้าอย่างนี้เนาะ ผมพยายามหาอย่างนี้นะครับให้แสงกระจายคือให้การกระจายของแสงเนี่ยคล้ายๆกับหลอดฮอลโลเจนที่สุด ก็ได้เจ้าหลอดนี้มานะครับราคาก็แพงอยู่นะตัวหนึ่งก็ประมาณ อ่าเก้าสิบบาทแล้วกันประมาณนี้ยังไม่รวมค่าส่งนะครับ อ่ะโอเคครับอันนี้เราต่อสายคร่าวๆไว้เรียบร้อยกับตัวรถนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูว่าความสว่างเป็นยังไงนะครับจะมีผลแล้วตอนนี้อ่ะโอเคปิดไฟเลย เอออันนี้ไม่สตาร์ทเครื่องนะครับ ใช้ไฟจาก แบตเตอรี่ส่องให้ดู นะครับประมาณนี้ความสว่างก็คือ ถือว่าสว่างเลยนะ <laughs> มันสองดวงคู่เนาะครับประมาณนี้ แรงก็เอาเรื่องอยู่มันเป็นแสงกว้างนะครับแสงกว้างก็คือมุมแสงจะกว้างไม่เน้นพุ่งเน้นกระจายรอบตัว ก็จะประมาณนี้นะครับ เน้นมองเส้นทางไหลทางขอบทางอย่างเงี้ยอ่ะลองดูแสงถ้าเข้ากล้องตรงๆจะเป็นไงเนาะเข้ากล้องตรงๆนะครับ เนี่ย ดูจึ๊บ เนี่ยนะครับประมาณนี้ ดูข้างนอกไปอีกทีนึง อันนี้ถนนยังมาต่อยนะพื้นดำนะ ดูดิ ส่องไปก็คือ ประมาณนี้เลยครับ เอาเรื่องอยู่ ประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะเปิดไฟพ่อหน่อย อ่าโอเคเอาละครับตอนนี้เราวายสายเรียบร้อยแล้วคร่าวๆนะครับ เพราะว่า หา cable tie ไม่เจอ <laughs> ไอสายรัดเนี่ยนะครับ มันต้องใช้สายรัดช่วยเนาะในการไล่สายนะครับเก็บสายต่างๆอะไรเงี้ย ลูกสาวสองคนน่าจะเอาไปเล่นหมดนะครับ <laughs> ก็เลยต้องไว้อย่างนี้ก่อนเนี่ยมัดไว้อย่างนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปซื้อ cable tie มารัดเก็บงานอีกที อันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้ก็คือ เดินประมาณนี้ครับตัวนี้จริงๆก็ ต้องเอา cable tie รัดก็อาจจะซุกไว้ข้างในนะครับ จริงๆจะซุกไว้ข้างในแล้วหาจุดรัด นะครับสายก็ประมาณนี้สายลบสายอะไรนะครับ สายลบนี่โดน body ได้ไม่เป็นไรแต่สายบวกเห็นปะ ปิ่มมาหน่อยหนึ่งอันนี้ต้องหาแล้วมาแปะนะครับ โดน body ไม่ได้นะ ช็อตนะครับ แล้วก็ สายของชุด รีเลย์เนี่ยจะมีแค่นี้เองสองเส้นนี้ก็เดินคู่กันไป ตามสายของตัวถังนะ เดินไปเรื่อยๆนะครับ ผ่านเข้ามาข้างสวิตช์กุญแจเดินตามสายเขามีสายเดิมอยู่แล้วนะครับแล้วก็เดินตามสายที่โรงงานเขาเดินไว้ หลบสายคันเร่งอะไรให้เรียบร้อยนะ หลบสายคันเร่งดีๆนะครับ แล้วก็ มากองกันไว้ตรงนี้นี่ สาย ground สัญญาณก็เข้าที่แต่นะครับ ground ยู เอส บี ก็อยู่ตรงแต่ เข้าตรงนี้ได้นะครับเป็น ground รวม แล้วก็อันนี้เป็นสายสำหรับสปอตไลท์คือมันเป็นสปอตไลท์สองชุด นะครับ เขาก็เลยให้มาสองชุดอย่างนี้แต่ว่าปลั๊กผมมาเปลี่ยนเองเนาะนะครับสปอตไลท์ของผมเนี่ย ผมเดินสายรวมอยู่แล้ว อย่างนี้เห็นปะ มาสอง แล้วรวมเป็นหนึ่งนะครับปลั๊กดินตัวนี้รับไหวสบายครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับมันรับกระแสได้เยอะ ทนความร้อนได้สูงด้วยไอ้ปลั๊กดินเนี่ย แต่ว่ามันไม่กันน้ำนะครับ อ่าแต่ว่ามันก็ไม่มีสนิมเลยขึ้นอยู่แล้ว มันเป็นทองเหลือง เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวเรื่องสนิม เดี๋ยวเรามาใส่ชุดสีเก็บกัน ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะครับ อ่า เก็บ มันก็ดูไม่ออกเห็นไหมข้างนอก ดูไม่ออกหรอกครับมันก็ดู ไม่รู้ว่ารถมี delay หรือไม่มี delay สายก็ไม่ได้พลุงรังอะไรมานะครับแล้วก็เก็บอยู่ใน body ก็จะมีตรงนี้แหละที่ เอกลักษณ์ของเรา เอาง่ายๆง่ายๆก่อนนะเดี๋ยวเราทำบาร์ทำอะไรค่อยว่าอีกทีนึง เรียบร้อย นะครับไฟระบบไฟนี่ไม่มีปัญหา นะครับ เออเหลือแค่ delay ไฟเลี้ยวที่ไม่ได้เปลี่ยนเนาะมันจะกระพริบเร็วมากครับเพราะว่า มันเป็น แอล อี ดี หน้าหลัง นี่ขนาดเป็น แอล อี ดี วัตต์สูงนะ ถ้าเป็นวัตต์วัตต์น้อยกว่านี้ก็ค้างเลยครับไม่กระพริบเลย ถ้าหลอดเล็กๆอันนี้เลือกหลอดบึ้มมามันก็จะวาบมากแสง สว่างจ้า นะมีแค่ไฟหรี่กับไฟท้ายที่มันติดอยู่ตอนเนี้ย ก็แบตเหลืออยู่ประมาณ สิบสองจุดห้า นะครับมันจะอยู่ประมาณนี้ สองห้า สิบสองหก นะครับพอสตาร์ทเครื่องก็จะขึ้น จะขึ้นไปประมาณ สิบสี่ สาม เนี่ยประมาณนี้ครับ ถ้าต่ำกว่า สิบ สิบสาม สี่ สิบสาม สาม เนี่ย มัดไฟหรือตัวชาร์จอาจจะเสียนะครับ ประมาณนี้